และหลายคนก็ชอบพูดถึงราคาของงานศิลปะ คือจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่าการจะชอบงานศิลปะที่ดีในความคิดของผม คือต้องชอบที่ความสวยงามก่อน แล้วชอบในตัวตนของศิลปิน ส่วนราคาจริงๆ ควรจะเป็นสิ่งที่ให้มาทีหลัง เพราะถ้าเกิดคุณซื้อ เพราะราคาคุณจะไม่ได้มีความสุขอะไรเยอะแยะมากมาย อย่างผมยกตัวอย่างอยู่งานหนึ่งที่ผมเคยซื้อ เมื่อสัก 3-4 ปีเนี่ยเป็นแค่หลักหมื่น แต่มาวันนี้มีคนให้เป็นล้าน เราก็ไม่ขาย เพราะว่าเราผูกพันกับงาน แล้วต่อให้งานชิ้นนี้มันจะล้าน10 ล้านหรือหมื่น ถ้าเราชอบในตัวของงาน ถ้าเราชอบในตัวของศิลปินนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เงินสำคัญแต่เงินไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องคนไหนก็ตามที่กำลังสนใจในเรื่องของกีฬาแล้วก็ศิลปะ ผมจะพูดถึงเสื้อกีฬาตัวหนึ่งครับ เป็นบุคคลที่ผมเคยไปสัมภาษณ์ วันนี้เราจะมาเปิดใจกันครับว่า เสื้อกีฬาที่เป็นประวัติศาสตร์ เสื้อกีฬาที่เขาบอกว่าเป็นอาร์ต ถ้ามีคนมายื่น 280 ล้านบาท อยู่จะขายไหม แชมป์จัดไป ก่อนจะมีลีโอเนล เมสซี่เทพฟุตบอลของชาวอาร์เจนติเนียนก็คือ Diego Mara-Thaus ซึ่งมีหนึ่ง Shot เด็ดที่มาราโดน่าทำแต่เมสซี่ยังไม่ได้ คือคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครับ ซึ่งตอนผม 3 ขวบในปี 1986 ที่เม็กซิโก อาร์เจนชนะเยอรมนีไป 3-2 ซึ่งก่อนจะเป็นแชมป์เนี่ยมาราก็ได้แลกเสื้อกับนักบอลอังกฤษในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็มีข่าวนะครับว่าเสื้อที่ได้แลกกับมาราโดน่าเนี่ยนำออกมาประมูลทำเงินได้มากกว่า 70 ถึง 280 ล้านบาท แล้วเสื้อมาราโดน่าในรอบชิง ซึ่งแลกกับกองกลางตัวเก๋าชาวเยอรมันโลธามาเทอุส มันต้องมีมูลค่ายิ่งกว่าแน่นอน เพราะนั่นแค่รอบ 8 ทีมแต่นี่คือรอบชิง ซึ่งมาเทอุสเนี่ยเป็นนักบอลที่มาราโดน่ายกย่องว่าเป็นคู่แข่งที่เก่งที่สุดครับ และมาเทอุสก็ได้เปิดใจว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง เมื่อมาราโดน่าเสีย ผมคิดว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือนำเสื้อตัวนี้กลับไปให้ชาวอาร์เจนติเนียน ซึ่งตอนนี้เสื้อที่มาราโดน่าได้ใส่ในรอบชิงและแลกกับมาเทอุสเนี่ยก็ถูกแสดงอยู่ที่สเปน แต่ไม่ได้มีการระบุเพิ่มเติมว่าทำไมไม่ไปโชว์ที่อาร์เจน และก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าให้เลยหรือให้ยืมโชว์ อันนี้ก็ต้องสืบกันต่อไป ซึ่งมาเทอุสก็ได้เล่าต่ออีกครับว่า ตอนที่มาราโดน่าค้าแข้งอยู่ที่อิตาเลียกับทีมนาโปลีเนี่ยก็ดันหลุดปากกับผู้บริหารว่าเฮ้ยมาเทอุสเก่งมาก คุณควรดึงเขามาเล่นกับผมนะ ไม่กี่วันต่อมามาเทอุสเล่าว่ามีมาเฟีย 4 คนบินจากอิตาเลียมาเยอรมนี แล้วบอกว่าถ้าย้ายมานาโปลีเนี่ยจะมีเงินกินเปล่าให้อีก 17 ล้านบาท ซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยมากกว่าเงินที่มาเทอุสได้จากบาเยิร์นในเยอรมันถึง 4 เท่า ก็เยอะมากนะครับสำหรับเมื่อ 36 ปีที่แล้ว แต่ใจมาเทอุสเล่าว่า เงินมันดูเทาๆ แล้วเราจะอยู่ยังไงถ้าเงินสามารถซื้อวิญญาณและหัวใจเราได้ ผมปฏิเสธ พวกมาเฟียบินกลับไปพร้อมเงิน และบินกลับไปโดยปราศจากลายเซ็นผม แม้สุดท้ายมาเทอุสจะย้ายไปเล่นที่ดินแดนสปาเกตตี แล้วก็ไม่ได้ไปจอยมาราโดน่าที่พิซซ่านาโปลีนะฮะ แต่กลับไปร่วมทัพงูใหญ่เชื้อสายจีนอินเตอร์มิลาน ดูแววตาความชื่นชมซึ่งกันและกันเนี่ยในบอลโลกรอบชิง 1990 ที่อิตาเลีย ในปี 1986 ที่เม็กซิโก มาราโดน่า พาอาร์เจนตินา ชนะมาเทอุสและเยอรมัน 3-2 4 ปีต่อมาณดินแดนแห่งพิซซ่าและพาสต้า มาเทอุสพาอินซีเยอรมนีชนะมาราโดน่าและอาร์เจน 1-0 และถ้าเรื่องทั้งหมดที่มาเทอุสได้เล่าเป็นจริง ทั้งมาราโดน่าที่อยู่บนฟ้า และผมแชมป์จัดไป ก็ดีใจและภูมิใจมากที่ได้รู้จักและสัมภาษณ์ มาเทอุส
He's playing for the team. And this make him so special.
ก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับ บางชีวิต ที่เหมือนนกที่จากไป บางชีวิตที่กำลังแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ มีทั้งเกิด มีทั้งดับ เราไม่สามารถกำหนดวันเกิดกับวันดับได้ แต่เราสามารถจะกำหนดความดีและคุณภาพของการเป็นคนที่ดีได้ ช่วงหน้า ลาก่อนโรเจอร์ สวัสดี พอตเตอร์ แชมป์จัดไป